ว้าว
เฮ็ดอิหยังอะ
หัวหมู
เพิ่นได้หยังมาพี่น้องเบิ่งดูนี่
ได้หัวหมูอ้าว
อืม
ขาใหม่ๆ
ซื้อ ซื้อหมูมาเฮ็ดหยังอะ
ซื้อหัวหมูมาต้ม
ป๊าสิเนื่องหยังอันนี้ เนื่องหยังอันนี้
เลยแม่อยากกิน สบายดีทุกคนโอสองสาวไมพากิน
มื้อนี้
วันนี้พามากินหัวหมูทุกคน
อื้อหือ
ทำหน้าที่ต้มกันทุกคนคิดยากทุกคน
นี่
ต้ม
ซื้อซื้อหมูเป็นหัวเนาะ
เป็นหัว
ซื้อมาใหม่ๆสด
หัวนี้แสนเจ็ดสิบห้าพันกีบทุกคน
ๆพอซื้อบ่
พอสี่อ๋ออันนี้สี่มันทุกคน
ไปสีเนาะ
อ๋อสี่
โอ้โห มึงดู
หัวใหญ่ เออซ้ำสาวไม้เลยว่าอยาก
เอาใส่ก็ดูเอาใส่กันดูปินปินเนี่ยนะว่าใส่กันเด้อ
เป็นตะยานให้มุกยาเห็นหน้าเป็นตะยาน
ปิดเลย ปินไปดู เอ้าเนี่ย อืมตอนนี้ก็ใส่หม้อ ใส่หม้ออะไรเนาะ อืม มันสิปิดได้บ่
ปิดได้อยู่
เฮาค่อยเฮาค่อยมาปิ้นอีกเทื่อนึง ได้แล้ว
ต้มไปเลยหม้อใหญ่
ต้มแล้วพี่น้อง ต้มจั่วๆประมาณสามชั่วโมงสิได้กิน